ข่าวด่วนครับทุกคน สื่อใหญ่อย่างมติชนออนไลน์นำเสนอข่าวคาถาอุ๋งอิ๋งอีกแล้วนะครับ
อุ๋งอิ๋งคำว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีก็ให้พ่อกับแม่เห็นด้วยเนาะเห็นลูกเห็นเต้าด้วยเนาะก็เห็นอีหลีไหมอันนี้เว้าเล่นๆเด้ว่าได้ยินคำว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีก็ให้พ่อกับแม่เห็นด้วยเนาะเห็นลูกเห็นเต้าด้วยเนาะก็เห็นอีหลีไหมอันนี้เว้าเล่นๆเด้ว่าได้
สืบเนื่องมาจากมีคุณพ่อท่านหนึ่งครับได้ท้าคาถาอุ๋งอิ๋งถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เจอลูกชายที่หายไปห้าเดือนครับล่าสุดครับเจอลูกชายแล้วนะครับต้องบอกว่าทันตาเห็นจริงๆสำหรับคุณพ่อท่านนี้นะครับต้องบอกว่าอาศัยอยู่นะครับที่ตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับทุกคนได้พูดเล่นๆขึ้นมานะครับว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยคาถาอุ๋งอิ๋งขอให้พบเจอลูกชายนะครับต้องบอกว่าพบเจอในตาเห็นเลยทันตาเห็นเลยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ค้นหาพบนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้ซึ่งต้องบอกว่าลักษณะที่เจอเนี่ยก็โอ้โหพูดคุยจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นักนะครับเหมือนแบบว่าหายไปนานครับทุกคนแล้วก็ไปเหมือนเป็นคนเร่ร่อนอะไรแบบนี้เลยครับทุกคนคุณพ่อทั้งครอบครัวเนี่ยก็เป็นห่วงนะครับว่ากลัวลูกชายเนี่ยจะเกิดอันตรายนั่นเองครับทุกคนและล่าสุดครับก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โหมติชนออนไลน์เอาไปตีข่าวเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยนั่นเองครับทุกคนอ่ะก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันครับซึ่งในข่าวเนี่ยก็พาดหัวข้อเอาไว้นะครับว่าก็เห็นจริงๆอันนี้คุณพ่อพูดเล่นๆนะครับเหมือนกับว่าพูดเล่นๆนะครับทุกคนเหมือนกับพวกเราพูดกันเนี่ยอะวันนี้ของหายเนี่ยขอให้เจอซิถ้าอุ๋งอิ๋งคาถาอุ๋งอิ๋งแน่จริงเนี่ยใช่ไหมครับทุกคนปรากฏว่าก็พบเจอทันตาเห็นเลยครับอันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็บอกว่าต้องบอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มีหลายคนครับที่สำเร็จหรือว่าพบเจอแต่สิ่งสำเร็จมาแล้วนะครับที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเนาะอุ้มอิ่มมองว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีคนทำเพลงคาถาอุ๋งอิ๋งขึ้นมาแน่นอนครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเป็นที่พึ่งทางใจนะครับแล้วก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นยาใจให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เป็นอย่างดีเลยนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าน้องเป็นศิลปินที่กำลังโด่งดังมากๆแห่งยุคนะครับเป็นหมอลำ fever ครับแล้วก็มี story เรื่องราวที่สู้ชีวิตนะครับแล้วก็ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยแฟนๆก็คือเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะครับบางคนเจออุ๋งอิ๋งเนี่ยถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจแบบนี้ครับทุกคนแล้วก็บางคนเนี่ยเอาแบบว่า ที่ดินนะครับมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเซ็นแล้วก็ถือเอาไว้แล้วก็อธิษฐานนะครับว่าขอให้ขายที่ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สาม วันอ่ะบางคนก็คือไม่ใช่บางคนด้วยนะหลายคนด้วยครับทุกคนที่ ได้ผลสำเร็จนั้นมาแล้วก็มามอบรางวัลน้ำใจครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแล้วก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยสายตรงหาอิ่มข่าวกระแสเองเลยอิ่มเคยพูดไปหลายคลิปแล้วว่าคุณแม่สายตรงมาบอกว่าแม่ แม่เนี่ยโอ้โหอธิษฐานคาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยแม่อธิษฐานเล่นๆนะแต่ขายที่ได้จริงๆนะครับทุกคนคือคุณแม่ก็ตกใจแล้วก็แชทมาถามคิวงานกับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเพราะว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อใครใช่ไหมครับก็ดูแต่ข่าวอุ้มอิ่มนะแล้วก็ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับทุกคนคุณแม่ก็เห็นผลสำเร็จครับก็ได้มามอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องด้านหลังเวทีนั่นเองแล้วก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะถ้าอุ้มอิ่มจำไม่ผิดเนี่ย คุณแม่เนี่ยโอ้โหมอบเงินแสนให้กับอุ๋งอิ๋งเลยครับทุกคนกำเงินแสนมาเลยเพราะว่าขายที่ได้จริงๆแล้วก็เหมือนกับท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับทุกคนเนาะ ก็ดีใจนะครับกับคุณพ่อท่านนี้ด้วยก็แล้วกันครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าคุณพ่อดีใจมากเลยนะที่พบเจอลูกชายเนี่ยไม่ว่าลูกชายจะแบบว่าอพอพบเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องหรือจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าอาจจะแบบว่าอ่ะพลัดหลงไปอะไรแบบไหนนี้เราไม่ทราบนะครับแต่พอคุณพ่อคนเป็นพ่อได้เจอลูกแล้วนะครับทุกคนหัวอกคนเป็นพ่อก็คือดีใจนะครับแล้วคุณพ่อก็ได้เผยกับนักข่าวครับทุกคนว่าเป็นเพราะท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนั่นเองครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ถ้า วันไหนนะครับทุกคนที่หลายคนได้ชมน้องนะครับผ่านหน้าจอมือถือโทรศัพท์หรือทีวีเนี่ยเชื่อว่าทุกคนมีความสุขทางใจนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งต้องบอกแบบนี้ครับว่าน้องมาช่วงที่โควิดกำลังหายไปพอดีแล้วช่วงนั้นเนี่ยคนเป็นโรคซึมเศร้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ใช่เยอะธรรมดาไม่ใช่ค่อนข้างนะเยอะมากเลยแหละในประเทศไทยนะครับทีเนี้ยพอมีคลิปเด็กผู้หญิงคนนึงตาดำๆครับที่ต้องบอกว่าร้องเพลงตามตลาดนัดมาแล้วก็สู้เพื่อครอบครัวมาก่อนนะครับข้าวจานเดียวเนี่ยก็กินกับแม่มาแล้วนะครับทุกคนไข่ลูกเดียวเนี่ยแบ่งครึ่งทานกับแม่หน่อยมาแล้วนะครับก็เลยเป็นสตอรี่ที่ทำให้น้องเนี่ยมีแฟนคลับเยอะจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนน้องคือ แรงบันดาลใจน้องให้กับใครหลายๆคนที่แบบว่ากำลังแบบซึมเศร้าอยู่แบบนี้ครับทุกคนจนทำให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยจนทำให้มาดูอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับทุกคน อันนี้คือข่าวจากมติชนนะครับที่ ได้ลงไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาอุ้มอิมนะครับก็ได้มีการมารายงานข่าวให้ทุกคนได้รับฟังกันเลยครับทุกคนว่าเนี่ยเขาเห็นผลจริงๆนะคืออาจจะไม่รู้แหละว่าเป็นจังหวะบังเอิญหรือว่าเป็นเพราะคาถาอุ๋งอิงจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราดีใจกับคุณพ่อท่านนี้ดีกว่านะครับทุกคนซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนาะก็ได้บารมีจากน้องเหมือนกันเวลาไปเดินตลาดแบบเนี้ยหรือเวลาไปสถานที่ต่างๆแบบนี้ครับทุกคนก็มีคนเอ็นดูแล้วก็รักเราให้ข้าวให้ส้มตำเราทานฟรีๆแบบนี้ครับทุกคนเนาะ บารมีน้องมีจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับหรืออุ้มอิ่มไปเดินห้างสรรพสินค้าเนี่ยแม่ค้าเนี่ยเป็น เอฟ ซี น้องเรารู้จักเราแบบนี้ครับทุกคนก็ให้ของของเรามาแบบนี้ครับทุกคนเป็นเป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็ถือว่าน้องมีบารมีมากๆนะครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ ดีใจด้วยนะครับกับคุณพ่อตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแล้วคลิปนี้อุ้มอิ่มเหมือนเคยเห็นครูฝ้ายเนาะอ่าน้องฝ้ายเนี่ย มีการลงเอาไว้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าใช่คลิปคนเดียวกันหรือเปล่า แต่อันเนี้ยเหมือนเขาเผยกับนักข่าวนะครับ เผยกับนักข่าว แล้วก็นักข่าวเนี่ยนำเสนอไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองครับทุกคน ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็พบเจอลูกชายแล้วนะครับ ทุกคนก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับคุณพ่อเนาะ ไม่ว่าลูกจะอยู่ในแบบบริบทไหนนะครับ เชื่อว่าพ่อลูกเวลาเจอกันเนี่ยเขาดีใจหมดครับทุกคน เหมือนพ่อเรานี่แหละ เหมือนแม่เรานี่แหละที่เป็นห่วงเรานะครับ ก็ดีใจด้วยครับทุกคน ดีใจด้วยจริงๆ คุณพ่อดูหน้าคุณพ่อคือแบบดีใจหนักมาก แล้วก็อึ้งกับคาถาอุ๋งอิ๋งเหมือนกันนะครับ คุณพ่อก็คือแบบดีใจมากนะ ดูจากรอยยิ้มแววตาแล้วนะครับ น้องเนี่ยมาแบบมาเกิดมาเพื่อเป็นความสุขของคนประเทศไทยจริงๆนะ คนแฟนคลับจริงๆครับทุกคนเนาะ ก็ดีใจด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งก็คือมีการไลฟ์สดนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ วันนี้โอ้โหยอดขายถล่มทลายเช่นเคยสำหรับแม่เฟิร์นเนาะ แฟนคลับก็เข้าไปนะครับ สนับสนุนแล้วก็ support น้องกันเยอะมากๆจริงๆครับทุกคนนะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ก็ดีใจครับ ดีใจกับน้องนะครับ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ แฟนคลับก็คือค่อนข้างที่จะให้การตอบรับดีมากๆ แล้วก็ดีที่สุดนะครับ นะ ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อุ้มอิ่มจัดรายการนะครับ พรุ่งนี้ม่วนซื่นขึ้น ร้อยสาม นะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ไปขอเพลงกันด้วยนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะ กับคนลูกทุ่งไลฟ์นะครับม่วนซื่นขึ้น ร้อยสาม ไปแล้วนะคะ